ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
เดินทางมาถึงลัคนาราศีที่ 6 แล้วนะคะ ลัคนาราศี กันย์ค่ะ เสียงดังกิ้งกลิ้งใสๆแล้วนะคะอาจารย์
ลัคนาราศีกัน
ค่ะ
คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพุธเขาเรียก Mercury แล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ชาวลัคนาราศีกันย์เดี๋ยววันที่ 9 เมษายน 65 ดาวพฤหัสเล็งลัคนาราศีกันย์ ถ้ากันยังไม่มีคู่นะ ถ้ากันเนี่ยยังไม่มีคู่นะ ลัคนาราศีกัน
อ๋อ
มันต้องมีอะไรแปลกพิสดารอย่างหนึ่งแล้วล่ะยังไงยังไงพฤหัสเล็งรัก ความรักมันจะต้องมา
อุ๊ยปีหน้าความรักปังเหรอคะ
ใช่กันเป็นหนึ่งลัคนาที่ความรักคือคนโสดจะต้องมีคู่แน่ๆนะที่ผมชอบพูดใน
อืม
YouTube ผมว่าถ้าหน้าตาไม่มีปัญหาเกินไปเนี่ยนะ <laughs> ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสมีคู่ไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาวลัคนาราศีกันนะครับในปี 2565 ดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสที่ย้ายมาเล็งลัคนาได้ปัญจมหาบุรุษโยค ดวงมีความก้าวหน้าและโดดเด่นขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน แต่มันเด่นขึ้นในช่วงเดือนเมษายนไปแล้วแต่3เดือนแรกของปี 2565 ไม่ดีเลย
อืม
สุขภาพจะไม่ค่อยดี
ค่ะ
ระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วย ทำอะไรก็ขลุกขลัก เห็นไหมฮะช่วงเปลี่ยนแปลงของดาวแค่นี้
นิดเดียวเองนะคะ
นิดเดียว พอราหูย้าย พฤหัสย้าย 9 เมษายน พอพฤหัสย้ายชาวลัคนาราศีกันดวงแม่งขยับดีขึ้นเลยแบบดีขึ้นจนคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันมาชดเชยกับไอ้ที่มันกระปกกระเปี้ยในช่วง3เดือนแรกได้เลย
อ
ฉะนั้นืฟังมาถึงตรงนี้3เดือนแรก
ม ต้องใช้ความอดทนนิดนึงไหมคะ
ชาวกัน อย่าไปตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญ ประการที่หนึ่งอย่าไปตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญ อย่าไปลงทุนอะไรที่ตนไม่ถนัด
ค่ะ
ลงทุนผิดประเภท เช่น ตัวเองไม่ถนัดตรงนี้เลย แต่มีเพื่อนฝูงหรือญาติชวน เกรงใจเขา
ก็ลงทุนไปก่อน
นั่นแหละ เจ๊งบง ผมใช้คำง่ายๆอย่างนี้แหละ เจ๊งบง นึกออกไหม คือลงไปเสร็จแล้วทุนหายกำไรหด
ค่ะ
พอผ่านช่วงประมาณมีนาพอเข้าเมษาปั๊บดวงขยับดีขึ้น แล้วพอเข้าช่วงปลายปี ยิ่งดี
อืม
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จริงๆมันเริ่มดีขึ้นตั้งแต่กลางๆปีนะแต่พอไปปลายปียิ่งพีคยิ่งพีคแล้วดีมาก ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสได้ที่ดิน ได้สวนได้ ที่ดินอาจจะได้ที่ดินเปล่าๆแล้วมาปลูกอะไรหรือทำบ้านต่างจังหวัดก็เป็นไปได้ หรือใครที่มีความรู้สึกว่ามีที่ดินอยู่อยากจะพัฒนามาเป็นรีสอร์ทหรือที่พัก ดีมาก
อืม
นะไม่ธรรมดานะฮะชาวกันในปีหน้าแต่ผมบอกแล้วไงว่าต้องพยายามย้ำก่อน3เดือนแรกเป็น3เดือนที่อย่าไปลงทุนผิดประเภทเพราะถ้าตังค์หมดแล้ว
ค่ะ
ไอ้ช่วงกันยาตุลานี่ไม่มีตังค์แล้วนะ น้องการเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ผมไม่ใช่ฟารินไทยบอกว่าเฮ้ย กันยาตุลาดีว่ะ ตังค์หมดตั้งแต่มีนาแล้วแล้วจะไปเอาแพะที่ไหนมาลงทุนล่ะจ๊ะ
อ่ะก็คือต้องระวังค่อยๆลงทุนก็ให้ช่วงระวังสามเดือนแรกให้ระวังไว้ก่อนถ้าสมมุติว่าจะทำอะไรนู่นนี่นั่นก็อาจจะให้พ้น3 เดือนแรกไปก่อน
ใช่หรือชาวกันผมบอกไว้เลยว่า3เดือนแรกให้ระวังสุขภาพแต่ถ้าใครมีโปรแกรมที่จะไปศัลยกรรม
ค่ะ
จัดเลย
อืม
เสียตังค์ไปกับเรื่องเสริมสวยไปเลย
ปังแน่นอน
นะ
ค่ะ
แต่ว่าชาวกันอีกเช่นกันนะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เป็นช่วงจังหวะที่ช่วงปลายปีนะชะตามีความสำเร็จดีขึ้นล้วนแล้วแต่มาจากดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์ที่เล็งลัคนาราศีกันทั้งสิ้น ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ของชาวลัคนาราศีกันซึ่งแปลว่าครอบครัวยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยที่ดินดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเผลอๆชาวกันจะได้สองอย่างนี้พร้อมๆกันเช่น สมมติว่าหนูเป็นคนกัน
ค่ะ
เจอ สุภาพบุรุษคนหนึ่ง มารักเราชอบเราอยากแต่งงานกับเราปุ๊บ สร้างบ้านเลย ที่ดินพร้อม
ปังมากเลยนะคะอย่างนั้นอะ
มาสองอย่าง
อืม
นี่แหละถึงบอกว่าชาวกันมีโอกาสจะได้เจอแบบนี้ แต่ความรักของชาวลัคนาราศีกันในปีหน้าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายนะครับ หมายความว่ามันเจอกันแบบที่เราเองไม่ได้คาดคิดมาก่อนหรือมีโอกาสจะเจอจากโลกโซเชียลก็ได้
อื อื
เพราะว่าดาวพฤหัสเองนั้นนะฮะส่งผลดีแต่ว่าไปเจอคนที่คุณภาพ
ม
โอเคนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ฐานะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะไม่ใช่เจอแล้วก็จะต้องไปวิ่งผลัด4 คูณล้านเมตรกระเบียดกระเสียนกัน อย่างเงี้ยไม่ใช่
ค่ะ
ให้รู้ไว้เลยแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันอีกเช่นกันปีหน้าถ้าเจอกับใครมีโอกาสคบกันถึงขนาดสร้างครอบครัว
อืมโอ้ยแต่ว่าฟังมาลัคนาราศีกันก็คือมีแต่เรื่องดีๆ
ใช่
ซะส่วนใหญ่
เพราะมันไม่ดี3 เดือนแรกของปีไปแล้วไง
อ๋อ
3 เดือนแรกของปีเนี่ยไม่ดีนะ
ค่ะ
หนังคนละม้วนเลยฉะนั้นใครที่เป็นชาวกันรับฟังถึงตรงนี้3 เดือนแรกผมขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบ อย่าไปทำอะไรแบบผุนหันพลันแล่นแต่ชาวกันเป็นคนระวังอยู่แล้วล่ะมันเป็นลัคนาราศีธาตุดินไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรแบบ ขาดความยั้งคิดหรอกแต่ก็นั่นแหละบางทีจังหวะดวงอ่ะน้องกันจังหวะดวงมันทำให้เราบางทีจังหวะดวงไม่ดีทำให้เราใจร้อนตัดสินใจผิดพลาดได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วก็3 เดือนแรกเนี่ยสุขภาพร่างกายระวัง นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องเครียดเข้ามา ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วคบกันมานะคบกันมานะ3 เดือนแรก ยังต้องระวังความสัมพันธ์อยู่ ถ้าเกิดว่ามันขาดก็คือขาดนะก็ไม่มาถึงไอ้ช่วงที่ผมบอกนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามัน เขาเรียกว่าประคับประคองมาได้ผ่าน3 เดือนแรกที่ผมบอก ก็ถือว่าโอเคแต่3 เดือนแรกของชาวกันเนี่ยผมว่าโหดสัตว์รัสเซียแหละ
อืมยังไงก็คือต้องระวังและให้ผ่าน3 เดือนแรกไปก่อนชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแบบพลิกดวงชะตากันไปเลย
ใช่
อ่า
แต่มีอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีกันที่ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
ดาวพฤหัสที่ไปเล็งลัคนาราศีกันตรงนี้พยายามนะครับเข้าหาผู้ใหญ่มากๆพยายามเป็นคนอาสาพยายามเป็นคนที่ทำอะไรแบบ สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ที่เรานับถือ2 คนพยายามอย่าทำตัวห่างเขาพยายามขอใช้คำว่าประจบก็ได้พยายามเข้าหาเขาขอความคิดเห็นเขาตรงนู้นดีไหมตรงนี้ดีไหมหรืออยากจะทำตรงนี้เรามีเท่านี้อยู่ท่านช่วยได้ไหมหรืออะไรต่างๆดีมากต้องใช้เสน่ห์ส่วนตัวเลยผู้ใหญ่จะเมตตา
อืม
แต่ถ้าเกิดไปทำแบบเฮ้ยกูเก่งกูแม่งแน่กูเก่งคนเดียวเขาแนะอะไรมาก็ไม่ได้ต้องเอาของตัวเอง รอไปเถอะ อย่างเงี้ยใครก็จะมาหนุน
อืม
เขาเห็นเราแบบว่าหยิ่งยโสเราเก่งแล้วก็เก่งแล้วก็ทำเองคนเดียวสิถูกไหมฮะเนี่ยชาวกันต้องอาศัย ลูกเขาเรียกลูกอ้อนหรือว่าอาศัยความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่
อาศัยเสน่ห์ที่มีอยู่ในตัวเองให้เป็นประโยชน์
ถู กแล้วเป็นเสน่ห์ที่เป็นเสน่ห์แบบซื่อใสบริสุทธิ์ตามหลักของดาวพฤหัสด้วยไม่ใช่เสน่ห์แบบเจ้าเล่ห์เสน่ห์มี2อย่างเสน่ห์จากความซื่อๆพูดจาแล้วเขามีความรู้สึกเขาเมตตากับเสน่ห์ที่แบบว่าพยายามที่จะแบบว่า
ค่ะ
ตีสนิททั้งๆที่ไม่เป็นตัวของตัวเองอันนั้นคือผิดผู้ใหญ่ดูออกเผลอๆงานไม่ได้
อืม
เสน่ห์ของพฤหัสคือปัญญาบริสุทธิ์ต้องเป็นเสน่ห์ที่มาจากน้ำใสใจจริงนะครับ เหมือนจะถามอะไรผมอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้
ไม่ หมดแล้ว
อ่ะผมอุตส่าห์ชงให้ถามมาโถ ผมกลัวไม่ถึงอุตส่าห์ชงให้ถามเนี่ย
ถึงแล้วค่ะอาจารย์น่าจะถึงแล้วพี่จูนคัดเลยค่ะ
กี่นาทีพี่จูน โอเค
เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์กดกระดิ่งแล้วพอดีหนูก็เลยเอาเดี๋ยวมันขัดจังหวะกัน
โอเคโอ้8แล้วมันได้8ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล